สวัสดีค่ะ
นี่นะฮะ
ยืดแฟชั่นคละไซส์ค่ะ
ยืดแฟชั่นคละไซ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวแล้วก็หวานเจี๊ยบ
ทำไมมันไม่เข้าวะ พาลองกดเข้าไปดูดิ อ๋อได้ละได้ละค่ะ ได้ละ ยืดแฟชั่นคละไซส์ได้แล้วค่ะ
นี่
ขึ้นมา ยืดแฟชั่นคละไซส์นะคะลูกค้า น่ารักมากคละแบบคละไซส์จ้ะผ้าใหม่กริบเลย 2,400 บาทนะ ประมาณ 200 กว่าตัว ต้นทุนประมาณ 10 บาทจ้ะ อ้าว พี่ไม่แขวนให้น้องหน่อย คนแบรนด์นะลูกค้าเสื้อแฟชั่นตัวนี้ขายง่าย แล้วก็ผ้าใหม่ด้วยนะคะ นี่คอถ่วง
จมูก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 
น่ารัก ผ้าสวยผ้าใหม่นะคะ มีขอบด้วยยืดด้วย
มันไฟแล้วสวย
คนแบรนด์นี่น่ารัก ผ้าใหม่กริบถ้าผ้าใหม่คือสกรีนเขาก็จะแน่นๆอย่างนี้ลูกค้านี่น่ารักสีสไตล์มินิมอล
นี่น่ารัก น่ารักจริง นี่
S M L XL นะคะลูกค้าไซส์กลางๆ ลูกรีวิวส่งฟรีใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะพี่ลูกรีวิวส่งฟรีนะตัวนี้เป็นยืดแฟชั่นนะคะกระสอบละ 2,400 บาทเท่านั้น
นี่ดูก่อน
ผ้าสวยผ้าใหม่
เอาไป น่ารัก
เอา ใครรับลูกรีวิวแจ้งนะลูกค้างานน่ารักมากแบบว่ามีทั้งแฟชั่นทั้งมินิมอลเลยนี่แนวสไตล์แบบขอบๆก็มีนะคะน่ารักมาก ขายดี สวย
ผลละ
2,400 บาทนะคะ 2,400 บาทลูกรีวิวส่งฟรีลูกใหม่มีเอาบอกนะคะมาเลือกได้เลย
มีเยอะแชมเปี้ยน นี่แชมเปี้ยน
ปนแบรนด์อยู่แล้วนี่คอปาก ของแฟชั่นลูกค้านี่ตกตัวประมาณ10
นี่น่ารักน่ารัก
บาทนะ
น่ารักน่ารักนี่
ตกตัวประมาณ10 บาทเท่านั้น พี่เอช่วยแขนแขวนให้หน่อย
โอ้ยไอเลย
เฮ้ยน่ารักเนี่ยลูกค้า S M L XL นะคะไซส์ใหญ่มีไซส์เล็กมีนะคละคละกันไปเลยอุ้ยนี่สีแสบมาก
บางเชี่ยวเลย ใส่สบายเลยฮะ
สบายสบาย
สบาย
เสื้อยืดแฟชั่นกับคู่ใส่คู่ขาสั้นได้เลยนะลูกค้านะตัวนี้เรียกยืดแฟชั่นนะคะยืดแฟชั่น เนี่ย
อันนี้เหมือน
ไซส์ใหญ่มีไซส์เล็กมีนะคะ
เนี่ยดูสกิน
ปะปนกันไป
ไปก่อนเนี่ยมาอย่างนี้เลยสกิน
ของใหม่คือสกรีนจะต้องแน่นอย่างนี้นะลูกค้านะปนแบรนด์นะคะลูกรีวิวส่งฟรีใครหางานเสื้อยืดใส่สบายๆนะคะใส่สบายๆ 2,400 บาทตัวนี้งานขายดีบอกเลยว่าขายดีผ้าใหม่ด้วยผ้าใหม่กริบเลยตัวนี้เป็นป้ายอินซีส้มนะคะเป็นยืดแฟชั่นของผู้หญิง ใส่ง่ายๆสบายๆ
นี่ง่ายๆ
ผ้าจะใหม่เลยนี่สไตล์ขอบ
ในขอบน่ารัก
2,400 บาทเท่านั้นพี่ผ้าใหม่มาก ตัวนี้ถ้าใครเคยเล่นนะพี่ตัวนี้สินค้าขายดี นี่ชีอิน
ลูกรีวิวส่งฟรีนะฮะส่งทันอยู่
น่ารัก ลูกรีวิวส่งฟรีจ้ะ ลูกรีวิวส่งฟรีมาเลย
ยังทันยังทัน
เดี๋ยวแขวนขึ้นราวให้ดูลูกค้าผ้าน่ารักมากผ้าสวยมากใส่ได้เรื่อยๆนะคะพวกเนี้ยเสื้อยืดคละไซส์
นี่ น่ารักน่ารัก
สาวอวบมีหมดคนในนี้ นะคะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยนะคะลูกค้า
นี่ขอบน่ารัก
น่ารัก ผ้าดีผ้าสวยถูกไหม
แฟนอย่างนี้อ่ะพี่แฟ
ฮะ
นวะเนี่ยน่ารัก
ก็ดีสีสวยดี
น่ารัก
เนี่ยสไตล์แขนปีนอย่างนี้ก็มีลูกค้าน่ารักมากมินิมอลตอนนี้กำลังฮิตกันนะ
นี่ โอ้โห
โพลิสเตอร์ค่ะ
ขายดีด้วยนี่
ขายดี ตัวนี้เป็นล็อตใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะคอปะ ตัวนี้ล็อตใหม่เนี่ยน่ารักมากนี่ข้างหลัง
เหมือนของญี่ปุ่นเลยอะสวยเหมือนกัน
ใครหางานญี่ปุ่นไม่ได้ตอนนี้เอางาน US ไปนะคะลูกค้าผ้าสวย
เหมือนกันเลยคล้ายๆกันเลย
ราคาแบบ ราคาจับต้องได้ 2,400 บาทนะ 2,400 บาทนะคะสกรีนแน่นตุ๊บเลยของใหม่สกรีนจะแน่นๆปุ๊บปั๊วแบบนี้เลยนะ
ดูคอก็รู้แล้วอ่ะดูคอไปอ่ะ
ใช่ คอตึง
คอยังไม่มีเรื่องสักแอเลย
คอตึงปั๊ว สวยมาก
ใส่ยังไงนะ
มัดย้อมจ้ะ
ว้าวน่ารักการ์ตูนน่ารักน่ารักไงเนาะสกิน
สแกนเอ้ยสกรีนน่ารัก ใส่เข้าอ่ะมันกระตุก
น่ารักน่ารัก
ใครรับลูกรีวิวแจ้งนะคะลูกค้า ตัวเล็ก รดน้ำบ้างเหรอ
รู้แล้วรู้แล้ว
เหี่ยว เหี่ยวใช่ มันสวยมากผ้าใหม่นะคะลูกค้าผ้าใหม่จะได้จำนวนด้วย200กว่าตัวตกต้นทุนประมาณตัว10
เยอะด้วย
บาทเท่านั้น
ทำไมกระตุกอ่ะพี่
รดน้ำแล้วใช่ไหม ประมาณ230 240 ตัวนะลูกค้าใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ
ไม่ทำไมกระตุกอ่ะพี่
ผ้าใหม่ผ้าสวย
ทำไมกระตุกอ่ะ
กระตุกเมื่อกี้ไม่สายเข้าไง ค้างเหรอ
ทางนี้เลยลูกค้าทางวะ
ไม่ค้างแล้วเมื่อกี้มีสายเข้าไหมคะ
มาแล้วมาแล้ว
สายเข้าแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยกระตุกแบบเนี้ย เนี่ยลูกค้าผ้าใหม่กริบเลยนะ
สภาพโอเคเลย น่ารักน่ารักนี่ขอบน่ารักน่ารัก
น่ารักผ้าสวยลูกค้า
ดูสกินก่อนดูสกินก่อนนะ
ใครรับลูกรีวิวนะคะลูกค้าส่งฟรีนะ
สกินใหม่มาก
เช็คของเนี่ยมันคือผ้านางสวยเลยลูกค้า ผ้าสวยผ้าใหม่ ตัวนี้เป็นแบบ รายการสินค้าที่อยากให้ลองขายนะเห็นดูสไตล์
H&M
ฮะ
H
ไนกี้ลูกค้างานเสื้อยืดสวยมาก
Nike น่ารักน่ารัก
เนี่ยแฟชั่น
ไม่ต้องพูดถึงของดี
10 บาทที่ของดีจริง
นี่ดูดิ
ของดีจริงสกรีนแน่นตึก
ดูสกินก่อน
ของดีจริง
พูดเยอะเจ็บคอ
กระตุกอีกแล้วกู
ใจเย็นลูกค้าใจเย็น รีวิวก่อนอย่าเพิ่งแกล้งกัน
อันนี้ผูกเป็นแบบทรงขอบมันเนี่ยน่ารัก มันจะกระตุกนิดนึงนะคะถ้ามีสายเข้านะลูกค้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะพอดีน้องใช้โทรศัพท์ไลฟ์นะคะ ของจริงไงไม่ตัดต่อสายเข้าเลยกระตุกนิดนึงนะลูกค้านะไม่ใช่วิดีโอตัดต่ออันนี้ก็คือเราไลฟ์ยาวเลยนะคะ
นี่ โอ้โห พูดจากใจอ่ะเนี่ย100%ของจริงดูดินี่
สอยปะล่ะ
100% เนี่ยเขาเขียนคำว่า 100%เลย
เนี่ยลูกค้านะน่ารัก สวยนะลูกค้างานผ้าใหม่มากคือสินค้าตัวนี้เป็นงานขายง่ายขายดี
นี่ ลูกค้าอันนี้พูดเรื่องจริงเนี่ยอาจจะกินดูรองเท้าแตะด้วยนะ
สกินแน่นตึบคอตึง
เนี่ย รองเท้าแตะด้วย
คอตึงหน้าตึง พระไม่ได้กินน้ำหรอค่ะ
ลืมพี่
ไม่ไรของพระไปใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะลูกค้า
นี่ นินจาเต่า
เป็นไง
นินจามา
นี่ดูลูกค้านินจาเต่า แฟชั่นนะคะลูกค้าค่ะ
นี่แฟชั่นนี่ก็มีหมัดเอว
คอปกโปโลน่ารักมาก nerd nerd ตกตัวประมาณ10 บาท ที่ไปขาย15 บาท20 บาท3ตัว100นะกำไรเนิบๆนิดๆอุ้ยเนี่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 ย
นี่ กิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ารักเนี่ยเสื้อยืดนะคะแฟชั่นนะ ผ้าใหม่ขายแบบเนี้ยไม่ต้องปวดหัว
ไม่ มันคือวง
วงอะไร
โอ้โห
วงเล็บ
วงเล็บจริงนี่
ปวดใจ เนี่ยลูกค้าตกตัวละ10 บาทแฟชั่นคละไซส์จ้ะสวยมาก
ว้าวอ้าวใครเนี่ยไม่รู้
สวยนะ สวยนะ แบรนด์เยอะด้วยนี่ H&M นะคะลูกค้า
เป็น
ใครรับลูกรีวิวแจ้งนะลูกค้าส่งฟรีนะวันนี้มีอีกหลายรายการนะเดี๋ยวเปิดให้ดูงานสอยๆทั้งนั้นเลย
สอยทั้งนั้นเลยจัดไป จัดชุดใหญ่ใส่กระพริบ
แฟชั่นคละไซส์นะลูกค้าเนี่ยเสื้อยืดตัวนี้ขายดีนะ น่ารักมาก
นี่ดูสกินซะก่อน
สวย
เราลืมไม่โชว์
ไซส์กำลังดี
ลืมโชว์
สวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้า สวยๆทั้งนั้นบอกเลยคละไซส์นะคะเล็กมีใหญ่มีจ้ะ
นี่ดู สกินซะก่อนเนี่ย ดูกันนี่ดูโอ้โห
สกินแน่นตุบเลยลูกค้า แน่นเลย โดนไหม
ไม่เหลือ
ก็ของเก่านะสกรีนจะไม่แน่นอย่างนี้หนูบอกเลยพี่ดู ของเก่าสกรีนไม่มีแน่นอย่างนี้นะนี่คือกระสอบที่เพิ่งเข้านะคะ พรุ่งนี้มีลง200ลูกลูกค้าฝากไว้เลยนะมีอะไรมาบ้าง
อันนี้สวยอันนี้สวย
นี่สวยเอวสวย
สวย
เนี่ยสวยๆทั้งนั้นลูกค้าบอกเลยไม้แขวนจะไม่พอเอา เนี่ยสีแบบ
อยู่ประมาณ500ไอ้250มั้งใช่ป่ะพี่มัน
ประมาณนั้น
พอเสื้อยืดแล้วมันเยอะอยู่แล้ว
มันได้จำนวนค่ะพี่มันได้เยอะ เนี่ยลูกค้าดูน่ารักทั้งนั้นเลย นี่โปโลค่ะ สวยมาก สกรีนแน่นๆเลยนะลูกค้าของใหม่นี่แบบลูกค้าจะสังเกตได้เลยของเก่าสกรีนจะไม่เป็นอย่างนี้นะลูกค้านี่คือสกรีนแน่นตึกเลยนะ เนี่ยลูกค้าดูดิ ใหม่จนแบบโอ้ยกุ้มใจใหม่สุด ใหม่ขั้นสุดนะคะ 2,400 กับเสื้อยืดแฟชั่นขายดีแน่นอนลูกค้าไม่มีกุ้มใจเอาไปสบายๆขายสบายๆสกรีนแน่นๆอย่างนี้เลย ของจริงสกรีนจะนั่นต้องแน่นอย่างนี้ไม่มีแตกเห็นไหม
ว่าตัวนี้น่ารักน่ารัก
มันจะไม่แตก น่ารัก
น่ารัก
ไม่แขวนไม่พอลูก มากางไปก่อนไปพี่ กางไปก่อนไม่แขวนไม่พอเว้ย
ไป มันเยอะจัดประหลัดบอก
ไม่แขวนไม่พอค่ะ
ไม่ดูไม่ไงดับอ่ะ
นี่ก็สวยนะ
ไม่แขวนไม่พอ ลูกค้ามันเยอะจัด แขวนไม่พอนะตอนนี้
เยอะจริง ดู
2,400 บาท อุ้ยโทษ สไตล์แฟชั่นเลยนะลูกค้านะมินิมอลก็มีแฟชั่นแบบนี้ก็มีนะคะคลาสไซส์เล็กใหญ่ นี่ H&M แบรนด์เยอะนะลูกค้าสไตล์แฟชั่นอย่างเงี้ยน่ารัก
ตะมุตะมิตะมุตะมิ เด็ดผมมั่ง
ชีวิต
โจงอะไรนี่
เนี่ยลูกค้า ขอบ เป็นยังเอาไม่แขวนอันนั้นไม่เอา อันนั้นไม่แขวนกางเกง มาเต็มหรอ
นี่ก็สวย
อันนี้เป็นแบบปักปักนะคะดู แบบปักปัก เอาตรงนั้นแขวน ไปดูที่ไหน ลูกค้าดู น่ารักนะเนี่ย น่ารักนะลูกค้ามันตอนนี้คือไม้แขวนแขวนไม่พอละ ไม่ต้องใกล้ลูกค้ามันใกล้จะไม่ชัด ประมาณนี้ นี่ สวยๆทั้งนั้นลูกค้าดูสิ 10 บาท นี่คือตกตัวประมาณ10 บาท ลูกค้ารับหลายกระสอบแจ้งได้เลยนะคะทำราคาส่งให้อีก เดี๋ยวลูกค้าดูดิ แก๊ป ทรงขอบ
สองคน
ค่ะ
ตาจะไหล
ไหลเอ๊ะอ่ะเต็มยัง เยอะมากลูกค้ายืดแฟชั่นตัวนี้เป็นสินค้าขายดีนะ สินค้าขายดี สินค้าขายดี
ขายดี
อยากลองขายดูนะ ตัวนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกนะคะ ทำไมไม่ผ่านมันไม่เข้ากันวะฝั่งนี้มันงง งานสวยมาก
ทำไมแฟนหายไปไหนหมดแล้ว
นี่ Uniqlo นะคะ คอตึงๆอย่างนี้เลย ให้แขวนได้อยู่ไหนหมด
นี่ ดูสกินก่อน
โหโคตรจัด สีโคตรจัดลูกค้า งานเทพ
นี่ ดูจัด
ลูกค้างานเทพเลยนะ เสื้อยืดแฟชั่นนะคะ ตัวนี้อยากให้ลองเพราะว่าเป็นสินค้าขายดีเลย ขาวก็ขาวจั๊วเลย สินค้าขายดีจริงๆ 2,400 บาท ตัวนี้แบบไม่เชียร์ไม่ได้เลย
เนี่ยลายเยอะแยะ
ของดีจริง ไม่เชียร์ไม่ได้บอกก่อน เดี๋ยวจะหาว่า ตัวไหนสวยตัวนี้แหละสวย
นางฟ้า
มะเขือเทศ เอ้ยไม่ใช่
ต้
แตงโม น่ารัก
นมะพร้าว ต้นมะพร้าวมะพร้าว
สวยๆทั้งนั้น เนี่ยลูกค้าดูดิ ผ้าใหม่ยังแบบตกใจเลยนะ งานแบบสวยเทียบมือหนึ่งมาเลย สภาพ 90% บวกเลยนะคะ ลูกค้ากระสอบแบบเนี้ย สภาพ 90% บวกเลยนะ
นี่ ดูการ์ตูนนี่ก่อน นี่น่ารักตะมุตะมิ
อันนี้มันไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
การ์ตูนอะไรไม่จำไม่ได้ ไม่เคยดู
Frozen
ไม่เคยดู
งานลิขสิทธิ์นะคะลูกค้า เพลงค่ะ ใครรับลูกรีวิวแจ้งนะ ลูกค้าส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีนะ ตัวนี้เป็นยืดแฟชั่นนะคะ ตัวนี้งานขายดีสำหรับงานเสื้อยืดนะ ช่วงนี้ก็งานขายดีเลยยืดแฟชั่นแบบเนี้ย ไม่แขวนเต็มปะ ผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้างานผ้าใหม่มาก มากจริงๆ
นี่ ดูก่อนนี่
ไม่เหมือนไม่มีแล้วนะ
โอ้ไม่แขวนเต็ม เอาก่อน
โหน่ารักน่ารัก
ผ้าโคตรสวยเลยพี่
นี่ก็สวยนะมีดอกไม้ด้วย
นี่สวย
มันสวยทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่รู้จะเอาอะไรออกเลยอ่ะ
ดูน่ารักน่ารัก
เอาออกไม่ถูกเลยค่ะ
บอกไม่ถูก
มันสวยเยอะอ่ะ
นี่ทำไมแควนมีเยอะก็แควนทั้งหมดนี้ก็ได้ ไม่มี
ไม่แขวนหมดแล้วลูกค้า สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ย ดูสไตล์โอ้โห
ถ้ามี 250ไม่แขวนอ่ะจะแขวนให้หมดเลยอ่ะ
คือแขวนโชว์ได้ทุกตัวลูกค้า ผ้าสวยเลย สวยมาก
ไม่ใช่ของมึง
ใช่เหรอ ใจร้ายเกินไปแล้ว ใครรับลูกรีวิวแจ้งนะคะนี่ค่ะนี่ของพี่ขึ้นโชว์อยู่ ยืดแฟชั่นนะลูกค้านะแบรนด์เยอะตอนนี้คือวัยรุ่นกำลังฮิตเลยพวกเสื้อยืดแบบนี้นะคะอันนี้คือต้นทุนตกตัวประมาณ10 บาทตัวนี้เป็นงาน US นะคะลูกค้า
US
ใครรับลูกรีวิวก็แจ้งส่งฟรีได้เลยนะคะ สินค้าเป็นงานตัวมาใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นล็อตมาใหม่นะคะ
โอ้ดูสแกนสกินกัน โคตรสวย
ผ้าใหม่กริบเลยข้างหลังคือหมดแล้วไม่แขวน2ราว
แขวนได้แค่นี้
แขวนได้แค่นี้ หมดแล้วนี่ขนาดยังรีวิวไม่หมดเลยลูกค้าผ้าเยอะมาก
ดูดีๆนี่ก่อน
รีวิวอย่างไวนะพี่นะของสวยๆนะบอกแล้วว่าไม่ต้องรีวิวเยอะ คือถ้าพี่เอาไปเนี่ยรับรองต้องติดใจใครขายงานเสื้อยืดแฟชั่นอย่างนี้นะพี่นะติดใจทุกคนเพราะป้ายนี้สวยจริงผ้าเทพสภาพ 90% บวกเลยนะ เนี่ยของจริงไม่มีสกรีนแตกแบบนี้ จะเต็มๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ จะเต็มๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวปิว เนี่ยลูกค้ามันกริบอะบอกเลยว่ามันกริบ มันกริบมาก ผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะไม่เอานี่จะเสียใจบอกเลย 2,400 บาทนะคะลูกค้าส่งฟรี
ดู
เดี๋ยวลอง
ใหม่มาก
ใหม่มากจริง ไม่รู้จะดึงตัวไหนออกแล้วไม่แขวนเต็มโชว์ก็อยากโชว์นะลูกค้าดูดิ
ดูน่ารักน่ารักแหมตะมุตะมิตะมุตะมิ
โชว์ก็อยากโชว์งานปนแบรนด์อยู่แล้วนะลูกค้าไม่ต้องห่วงสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แค่ผ้าก็กินขาดแล้วผ้าแบรนด์แบบว่างาม
ใช่
ผ้าใหม่ข้างสุดเงากริบ จับนี่ลื่นมือลื่นมือเลย
นี่ ไออะไรนะการ์ตูนอะไร
อะไรคิตตี้
เคตตี้
ติดลิขสิทธิ์มีอยู่แล้วลูกค้าไปคัดเอานะ
แล้วก็วางกองได้เลย
มีแต่สวยกับสวยมาก สวยกับสวยมากสองอย่างโอ้ยชอบงานริ้วอย่างนี้เสื้อยืดงานริ้วอย่างนี้กำลังฮิตลูกค้าดูดิแฟชั่น
นี่
งานริ้วอย่างนี้กำลังฮิตนะ เยอะมากลูกค้าเยอะมากเยอะจริง
นี่ ดูสกินก่อน สับปะรด
ลูกค้านี่ ลูกค้าดูสกิน ของใหม่
นี่ น่ารักตะมุตะมินี่
นี่คือของใหม่ ดูของเก่ามีอย่างนี้ที่ไหนพี่จ๋า
อืมใช่
ของเก่ามีอย่างนี้ที่ไหน ไม่มี สไตล์มินิมอลอย่างนี้ก็มีจ้ะ10 บาท
ไม่แพงนะไม่แพง
แม่แขวนเต็ม เต็มแล้วตอนนี้ ล้น โอ้ยอยากจะโชว์ทุกตัวสวยๆทั้งนั้นพี่เอ้ย
โอ้โห อยากจะโชว์นะ
สวย สวยถึงสวยมาก จะบอกว่างานแบ่งงานโกยมีนะคะ ถ้าใครอยากทดลองขายนะ รุ่นนี้มีงานแบ่งงานโกยแบ่งกระสอบนี้นะคะ
มี
นี่
เหมือนกัน
ใครอยากจะแบบว่าเฮ้ยรุ่นเนี้ยอยากลองไปครึ่งหนึ่งน้องจ๋ามีงานแบ่งมานี่ เราแบ่งเราช่างมาให้นะคะ ทางแอดมินเดี๋ยวถ่ายรูปงานแบ่งไว้ให้ โอ้โหหน้าเดี๋ยวปั๊ด อยากลองขายชุดทดลองมีค่ะช่างกิโลมีจ้ะ ของนี้น่ารัก
โอ้โหเสือ ชีตา
ป้ายอินซีส้มนะคะลูกค้า
ไฟ MC ส้มนะครับนี
ขึ้นราวยังไม่หมดเลยตัวเนี้ยหนูเชียร์แต่หนูจะไม่พูดเยอะเพราะว่างานเขาสวยด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วหนูจะบอกเลยว่าสภาพกระสอบเนี้ย
่
90% บวกคือผ้าใหม่นะคะผ้าใหม่จริงๆสกรีนแน่น งานอะถ้าผ้าเก่าสกรีนจะไม่แน่นอย่างนี้นะคะงานผ้าเทพเลยหนูบอกเลยนี่คือแค่บางส่วนแค่ขึ้นราวนะมันขึ้นราวได้ไม่หมดค่ะพี่มันขึ้นราวได้ไม่หมดตัวนี้งานปักน่ารักมากเสียดายที่เขายับนะของจริงคือผ้าใหม่จริงๆ 2,400 บาทกับงานเสื้อยืดแฟชั่น ไม้แขวนหมดแล้วตัวนี้คือสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่มีสวยกับสวยมากเท่านั้นใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ